สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เสนอ เปิดประเด็นเศรษฐกิจเด่น ถอดรหัสค้นหากลยุทธ์ก้าวสู่ความสำเร็จกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย และดรวีรินทิรานาทองบ่อจรัสในแก้เกมเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแก้เกมเศรษฐกิจรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก
แก้เกมเศรษฐกิจ
รับมือกับปัจจุบันออกแบบปั้นอนาคตอย่างชาญฉลาด ชี้ทางรุ่งหลบทางร่วง รู้เรื่องเศรษฐกิจพิชิตความสำเร็จอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ แล้ววันนี้เราพบกับท่านผู้ชมอยู่ในช่วงเดือนมกราคม
ครับ
ต้นปีแบบนี้ทุกคนรอมากๆ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจะต้องมีสถิตินะคะว่า
ครับ
สิบ ธุรกิจดาวรุ่ง ดาวร่วงแห่งปีจะเป็นอะไร
ครับ ซึ่ง สิบ ธุรกิจเด่นนะฮะ รุ่งร่วงเนี่ยเราแถลงข่าวมาในช่วงของประมาณกลางเดือนธันวาคม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกให้เห็นถึงภาพถึงนัยยะของ สิบ ธุรกิจเด่นเนี่ยเป็นไง
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเป็นการแถลงข่าวเมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้จะนำข้อมูลเหล่านั้นและบรรยากาศในวันแถลงข่าวมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในสกู๊ปพิเศษไปติดตามกับดรโสภชาเอี่ยมโอภาสรองคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
สถาบันยุทธศาสตร์การค้า มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้เปิดเผยผลการวิเคราะห์แนวโน้ม สิบ ธุรกิจดาวรุ่ง และดาวร่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มาจากความเห็นของผู้ประกอบการภาคธุรกิจหลากหลายสาขาทั่วประเทศ โดยผ่านการสำรวจจากหอการค้าโพลควบคู่กับการวิเคราะห์ข้อมูลเศรษฐกิจมหภาค สิบ ธุรกิจดาวรุ่ง ซึ่งนับเป็นธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตสูงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และมีความสอดคล้องกับเมกะเทรนด์ด้านดิจิทัล สุขภาพและความยั่งยืน โดยเรียงลำดับได้ดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจ Cloud Service และบริการ Cyber Security Social Media และ Online Entertainment สอง ธุรกิจจัดทำคอนเทนต์ยูทูบเบอร์ การรีวิวสินค้า และอินฟลูเอนเซอร์ รวมถึงธุรกิจโทรคมนาคมการสื่อสาร และธุรกิจนายหน้าออนไลน์ขายสินค้า สาม ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ และธุรกิจความเชื่อ สี่ ธุรกิจการแพทย์และความงาม อีกทั้งยังมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ธุรกิจเงินด่วน โรงรับจำนำ และธุรกิจ เอ ไอ ห้า ธุรกิจโลจิสติกส์ เดลิเวอรี่ และคลังสินค้า รวมถึงสตรีทฟู้ดและตลาดนัดกลางคืน และธุรกิจสัตว์เลี้ยงและดูแลสัตว์ หก ธุรกิจพลังงานทดแทน เช่น โซลาร์เซลล์ รวมทั้งธุรกิจอาหารเสริมสุขภาพและความงาม เจ็ด ธุรกิจที่ปรึกษาด้านการลงทุนหรือการวางแผนทางการเงิน และธุรกิจเกม แปด ธุรกิจให้บริการสถานีชาร์จรถไฟฟ้า และการติดตั้ง รวมถึงธุรกิจด้านการเงินธนาคารและ เอดเทค เก้า ธุรกิจประกันภัย ประกันชีวิต ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม และธุรกิจที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อม สิบ ธุรกิจรถยนต์ อี วี ธุรกิจการบิน ธุรกิจร้านเสริมสวย ธุรกิจตู้หยอดเหรียญ และธุรกิจด้านกีฬา นอกจากการเติบโตของธุรกิจดาวรุ่งทั้ง สิบ อันดับ ก็ยังมีกลุ่มธุรกิจที่ต้องเผชิญภาวะถดถอย เพราะด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นและการแข่งขันที่รุนแรงอีกมากมาย หนึ่ง ร้านให้บริการอินเทอร์เน็ต สอง ร้านขายหนังสือ สาม ธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ สี่ ธุรกิจโชห่วย ห้า ธุรกิจผลิตสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม หก ธุรกิจถ่ายเอกสาร เจ็ด ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ไม้แบบดั้งเดิม แปด ธุรกิจของเล่นเด็ก เก้า ธุรกิจร้านถ่ายรูปและล้างอัดภาพแบบดั้งเดิม สิบ ธุรกิจรถยนต์มือสอง อย่างไรก็ตาม สถาบันยุทธศาสตร์การค้า มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ยังคงติดตามวิเคราะห์แนวโน้มและทิศทางของกลุ่มธุรกิจต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำเสนอข้อมูลในภาพรวมของเศรษฐกิจไทย และเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้อย่างต่อเนื่อง
และนี่คือที่มาของการเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ
ช่วงเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาพูดถึง สิบ ธุรกิจดาวรุ่ง ดาวร่วง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในมุมมองของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าปกติเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเรามักจะมองก่อนว่าอะไรคือกลยุทธ์คือเป้าหมายที่เราจะเลือกใช่ไหมครับอาจารย์ปอสมมติว่าถ้าสมมติว่าผมจะลงทุนในหุ้น
ค่ะ ค่ะ
ผมเจอหลายครั้งในเวทีสัมมนาเขาจะถามนักวิเคราะห์ว่าหุ้นตัวไหนแนะนำ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาสกรีนหรือมาคัดกรองว่าอะไรคือสิบอันดับแรกที่โดดเด่น
ค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจในการที่จะลงทุนทางธุรกิจลงทุนเลือกอาชีพหรือทำอะไรต่างๆได้ง่าย
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของการที่เราจะเปิดประเด็นว่าปี สองพันสิบเก้า เป็นปีที่หลายคนบอกความเสี่ยงมันสูงเหลือเกิน
ค่ะ
เศรษฐกิจนั้นไม่นิ่งการเลือกตั้งจะได้รัฐบาลอย่างไรนายกคือใครนโยบายเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรเศรษฐกิจไทยจะฟื้นจริงหรือไม่จะฟื้นได้ไหมฟื้นเมื่อไหร่มันเป็นคำถามเต็มไปหมด
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้เทรนด์ซึ่งบางอย่างเป็นเทรนด์นะครับบางอย่างเป็นเทรนด์ใหญ่ซึ่งทั้งโลกนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าเทรนด์นี้มาเราจะเรียกว่า megatrend และบางทีก็เป็นเทรนด์ที่อยู่ในกระแสยังไงก็ตามเศรษฐกิจดีไม่ดีเขามาแน่
ถือเป็นข้อมูลสำคัญของผู้ประกอบการนักลงทุนนักธุรกิจ
ใช่ ครับ
และก็ที่สำคัญคือแฟนๆรายการแก้เกมเศรษฐกิจของเรานั่นเอง
ครับและผมบอกเลยนะครับอาจารย์ปอผมเนี่ยไปคุยกับนักธุรกิจมาหลายครั้งผมบอกว่าพี่ครับตอนนี้พี่ว่าปีหน้าเนี่ยธุรกิจพี่เป็นไงอ่ะโอ้อาจารย์เหนื่อยปาดเหงื่อนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจารย์เหนื่อยมากผมเครียดอยู่เนี่ยไม่รู้จะดีเปล่านะ
ค่ะ
ผมถามปีหกแปดปีหกเก้าเป็นไงไม่รู้จะเป็นไงนะพอถามย้ำปีหกเก้าก็เหมือนเดิมอาจารย์ผมยังไม่เห็นสัญญาณดีแต่พอบางคนพี่แล้วของพี่เป็นไงครับธุรกิจของพี่โอ้โหอาจารย์สบายมากโหผมทำไม่ทัน
ทำไมแตกต่างกันขนาดนั้น
ก็เนี่ยติดเบอร์หนึ่งอ่ะ
เพราะต้องตามเทรนด์ให้ทัน
ครับ ใช่เพราะเพราะ
นะคะต้องดูว่าลูกค้าต้องการอะไร
ใช่เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยปีหกเก้าเราบอกว่าปีนี้ไม่ดีนะแต่ไม่ใช่นะถ้าท่านอยู่ในเทรนด์เนี่ยท่านมีกลยุทธ์ในเชิงบวกอยู่ได้
ตลาดต้องการอะไรเราต้องรู้
ใช่ใช่
นะคะโดยเฉพาะจากการแถลงข่าวของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ท่านผู้ชมได้เห็นในสกู๊ปไปเมื่อสักครู่เนี่ยเปิดสิบธุรกิจรุ่งและร่วง
ครับ ครับ
ทำให้เราจะต้องรู้โอกาสและระมัดระวังด้วย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จึงเป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยอดใจรอสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาลงลึกในรายละเอียดกันค่ะในช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
สักครู่ครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วค่ะอดใจรอไม่ไหวอยากจะให้อาจารย์ได้ลงลึกในรายละเอียดเกี่ยวกับสิบธุรกิจดาวรุ่งและสิบธุรกิจดาวร่วงเพื่อที่จะให้เราได้วางแผนป้องกันและก็วางแผนคว้าโอกาสด้วยค่ะพร้อมนะคะ
ครับ ครับ พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะกับช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาเจาะลึกและพูดคุยถึงสิบธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับซึ่งถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในครั้งนี้เนี่ยจะถอดรหัสสามเป้าหลัก
นั่นก็คือรหัสที่หนึ่ง
ๆหนึ่งก็คือว่าเบื้องหลังแนวคิดในการมาลงว่าธุรกิจเด่นหรือด้อยมันคืออะไรมีหลักคิดยังไงเวลาเขาบอกว่าเวลาที่จะรู้ว่ามันมายังไงจัดระดับยังไงเนี่ย่
อา
มันต้องรู้ที่มาของคะแนน
คือใช้วิธีไหนในการสำรวจนะคะถึงได้บอกว่ารุ่งหรือร่วง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือรหัสที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
รหัสที่สองก็คือ
ที่สองเนี่ยสิบธุรกิจเด่นนะครับหรือด้อยเนี่ยเห็นในสกู๊ปละแต่จะมาขมวดให้เห็นเป็นกลุ่มเพราะบางทีเนี่ยเราพูดสิบธุรกิจเด่นเขาบอกว่าอ้าวแล้วเขาติดอันดับที่สิบสองไหมเนี่ย
อืม
ติดอันดับยี่สิบไหม
ค่ะ
จะได้รู้กลุ่มกลุ่มก้อนของธุรกิจเด่นหรือด้อย
อยู่ในประเภทไหน
อ่าจะได้จัดกลุ่ม
ธุรกิจของท่านผู้ชมอยู่ในประเภทไหนจะได้รู้กันในรหัสที่สองนะคะ
ใช่ครับ ครับ
รหัสที่สาม
สามเนี่ยคือจะปรับตัวยังไงดีเนี่ย
อันนี้คือแน่นอนอยู่แล้วนะคะถือเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
อันนี้สำคัญอยู่แล้วว่าพอรู้ข้อมูลแล้วเนี่ยมันบ่งชี้อะไรมันจะทำให้เราเกิดการปรับตัวอย่างไร
จะได้วางแผนถูกค่ะเอาละค่ะเริ่มกันเลยกับรหัสที่หนึ่งค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ รหัสที่หนึ่งเนี่ยจุดแรกก่อนว่า
สิบธุรกิจเด่น
ที่มาที่ไปทำไงเราจะใช้ข้อมูลจากสองส่วนคือหนึ่งสัมภาษณ์
ค่ะ
คือเราเจอภาคธุรกิจนะครับหอการค้าทั่วประเทศเนี่ยเราก็จะสัมภาษณ์เซอร์เวย์ว่าเอ้พี่มองว่าแนวโน้มธุรกิจของพี่เป็นไงครับ
ค่ะ
ธุรกิจกลุ่มนี้ภาคนู้นภาคนี้เนี่ยอะไรดูดียอดขายเป็นไงเรามีอยู่ในข้อมูลอยู่แล้วเพราะ
สัมภาษณ์ในเชิงวิชาการ
ใช่เพราะเราทำดัชนีความเชื่อมั่นหอการค้าไทย
ค่ะ
เราจะรู้กลุ่มก้อนของธุรกิจว่ายอดขายเป็นยังไงอะไรต่างๆเรามีข้อมูลทุติยภูมิอ่ะพอสมบูรณ์ใช่
เรามีข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ
ครับอันที่สองเนี่ยเราจะเช็คข้อมูลที่เรียกว่าทุติยภูมิคือข้อมูลของทางการเช่นข้อมูลของ
ค่ะ
จี ดี พี ที่ประกาศออกมาแล้วก็มาวิเคราะห์ต่อข้อมูลของตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์การจดทะเบียนธุรกิจต่างๆนะทะเบียนการค้าตลอดจนในเรื่องของ ยอดของการใช้ไฟฟ้ายอดของการขาย
โอ้โห ละเอียดยิบขนาดนี้
ธนาคารประเทศไทยมีและตัวเลขการส่งออกอีก
ค่ะ
ส่งออกนำเข้านะครับแล้วก็ดูผลการประกอบการของธุรกิจต่างๆนะครับในเอกสารที่ยื่นให้ทางการหรือในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทย
โอ้โห
คือดูละเอียดอะ
ในส่วนนี้คือตามความเป็นจริงด้วยนะคะเป็นตัวเลขจริงๆในระบบ
ใช่ ด้วยหลักวิชาการดังนั้นเนี่ยเราจะประกบ
ค่ะ
demand ความต้องการกับ supply
ค่ะ
โดยที่ให้คะแนนอยู่ห้ากลุ่ม
ค่ะ
นะครับหนึ่งยอดขายเป็นไงดีไหม
ค่ะ
สองเนี่ยต้นทุนเนี่ยจะเจอต้นทุนแพงไหมหรือต้นทุนจะไม่มีปัญหากดดัน
ค่ะ
สามเนี่ยความสามารถในการแข่งขันเนี่ยแข่งขันกับชาวบ้านชาวช่องได้ไหม
ค่ะ
สี่เนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของ demand ความต้องการเนี่ยถูกใจลูกค้าไหม
ค่ะ
ลูกค้ามีความนิยมชมชอบแค่ไหนต้องการแค่ไหนและสุดท้ายคือห้าคือกำไรเป็นยังไง
โอ้โห เรียกว่ามาตรฐานในการสำรวจในครั้งนี้รวมถึงเคาะออกมาว่า สิบ ธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วง มีที่มาตามหลักวิชาการเลยนะคะ
ใช่ครับ
เราจะต่อกันที่รหัสที่สองเลยค่ะการแบ่งประเภทกลุ่มก้อน
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมทำธุรกิจหลากหลาย แต่จะทราบได้อย่างไรว่าเราอยู่ในประเภทกลุ่มไหนจะได้วางแผนถูกนะคะอาจารย์ใช้หลักอะไรในการในการสำรวจคะ
ครับ ครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าอย่างเช่นเรามาดูอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจทางด้าน Cloud Service หรือว่าทางด้าน Cyber Security ทางด้าน ไอ ที
ค่ะ
นะครับอันนี้นี่คือที่หนึ่งนะที่สองเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์ยูทูบเบอร์รีวิวอินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
อันที่สามเนี่ยธุรกิจอีคอมเมิร์ซ
ค่ะ
สังเกตนะอันดับแรกๆเนี่ยมันมาจากกลุ่มแนวคิดของคำว่า Mega สิบ
ซึ่งย้ำนะคะ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ มีรหัสค่ะ รหัสนี้เกิดขึ้นในงานแถลงข่าวในวันนั้น
ใช่ครับ
เป็นรหัสคำจำกัดความที่ถูกดีไซน์ออกแบบมาโดยท่านอธิการของเรานั่นเองนะคะนั่นคือคำว่า
ใช่ครับ miles
อีกครั้งค่ะ
พูดเดี๋ยวไม่เหมือน miles
ค่ะ M I L E S นะคะ
ใช่ก็คือไมล์ที่เป็นหลักกิโลเมตรแต่ฝรั่งเขาเรียกไมล์และเติม
ค่ะ
s หลายไมล์
แล้วอาจารย์เอามาเป็นสัญลักษณ์ว่า
ว่าเป็นเรื่องของการที่เป็นกลุ่มธุรกิจที่จะโดดเด่นในปี หกเก้า ก็คือ Modern
ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ไอ ที นะครับ Information Technology เกี่ยวทางด้าน
ค่ะ
Liquidity สภาพคล่องทางการเงินเกี่ยวทางด้านนะครับตัว
ค่ะ
E คือ Entertainment นะครับ Environment แล้วก็พลังงาน Energy และ S ก็คือ
ค่ะ
Safety Sustainability Security ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มนี้ M แรกคือ Modern ครับ
ทันสมัยเลย
คือถ้าใครทันสมัยปรับรูปแบบพีพอทำร้านค้าถามว่าตอนนี้คนชอบไปไหนคาเฟ่
ใช่ค่ะ
มันอินเทรนด์น่ะ
อินเทรนด์ไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่เอาอ่ะ
มันทันสมัย ฮะหรือแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์คือคนตอนนี้เขาจับการวิพากษ์วิจารณ์รีวิวผ่านอินฟลูเอนเซอร์เพราะฉะนั้น
ค่ะ
คำว่า modern ท่านปรับ modern ท่านประคองตัวได้นี่
ค่ะ
M แรกนะ
M แรก
I ที่สองคือ I คือ ไอ ที
ค่ะ
เอ ไอ ถ้าท่านอยู่ในโลกเทคโนโลยีทำเรื่อง เอ ไอ Information Technology ทำเรื่องข้อมูลข่าวสารบริษัทที่ผมคุยเนี่ยเขาทำเรื่อง ไอ ที เขาบอกโอ้โหงานรับไม่ไหวเลย
ค่ะ โอ้โห
เพราะนี่คือ I นะครับ อันที่สามคือ L L คือ liquidity
ค่ะ
สภาพคล่อง
อืม
ใครที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการเติมสภาพคล่องนะครับ แม้กระทั่งครั้งนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเติมสภาพคล่องอาจารย์ปอไปไหนอะ ถ้าสมมติเรามีตังก็บริการเงินด่วน
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าสมมติเรานั่นปั๊บเราไปแบงค์ นะครับ แต่ว่าถ้าบางคนที่บอกว่าไม่มีอ่ะก็ขอที่พึ่งยามยากโรงรับจำนำ
อ่าก็คือเรื่องของการเงินนั่นเองสภาพคล่องใครทำธุรกิจเกี่ยวกับการสร้างสภาพคล่อง
เรื่องสภาพคล่องการเงินใช่ ใช่ครับ อีกกลุ่มหนึ่งตัว E
ค่ะ
ตัว E เนี่ยย่อมาจากคำว่านะครับตัว entertainment
ค่ะ
คือความบันเทิง
เพราะคนก็ต้องบันเทิง
เพราะคนเนี่ยต้องการคือความเครียดอ่ะปีปีปีหกเก้ามันเครียดเพราะต้องการความบันเทิง
ใช่ค่ะ
ตัว E สองคือ energy อะไรเกี่ยวกับพลังงานสะอาดเนี่ยพลังงานเนี่ย
ค่ะ
energy อยู่ได้ แต่ E ตัวนี้สำคัญมากมันเป็นเทรนด์เลย environment
ค่ะ
สิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ
เพราะการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับตลอดจนความสวยความงาม เพราะธุรกิจความสวยความงามเนี่ยเราจึงให้เป็นอันดับสี่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ธุรกิจที่เกิดทางด้านสิ่งแวดล้อมดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นความสำคัญ และตัว S สุดท้ายเนี่ยก็คือคำว่า safety เพราะปี หกแปด ที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งแผ่นดินไหว นะครับและมีทั้งเกี่ยวกับทางด้านน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการโจมตีก็คือ Cyber Attack ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
Cyber Security การประกันภัยประกันชีวิตเรื่องแบบนี้มันจะอยู่ในกลุ่มในก้อน
ค่ะ
ดังนั้นพอเรามาไล่เรียงสิบอันดับแรกที่อาจารย์ปอจะเห็น
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยค่ะก็คือ
ครับ
ตัวรหัสนี้แหละ
ครับ
ที่ถือว่าเป็น ห้า กลุ่มห้า
ครับ
กลุ่ม ห้าประเภท
เพราะ อาจารย์ปอลองบอกท่านผู้ชมหน่อยครับว่าสิบธุรกิจเด่นเนี่ยมีอะไรบ้างอยู่ในหมวดนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิบ ธุรกิจเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนใหญ่สอดคล้องกับเมกะเทรนด์ด้านดิจิทัล สุขภาพและความยั่งยืนค่ะ โดยเรียงลำดับจากการประเมินภาพรวมได้แก่ อันดับ หนึ่ง ธุรกิจ Cloud Service และบริการ Cyber Security นะคะ อันดับ สอง ธุรกิจจัดทำคอนเทนต์ อันดับ สาม ธุรกิจ E-commerce ธุรกิจความเชื่อ อันดับ สี่ ธุรกิจการแพทย์และความงาม อันดับ ห้า ธุรกิจโลจิสติกส์และคลังสินค้า ในหมวดนี้รวมถึงธุรกิจสัตว์เลี้ยงและดูแลสัตว์ด้วยนะคะ อันดับ หก ธุรกิจพลังงานทดแทนอย่างเช่นโซลาร์เซลล์ ธุรกิจอาหารเสริมสุขภาพและความงาม อันดับ เจ็ด ธุรกิจที่ปรึกษาด้านการลงทุนหรือวางแผนทางการเงิน ธุรกิจเกมส์แบบนี้เป็นต้นค่ะ อันดับ แปด ธุรกิจให้บริการสถานีชาร์จรถไฟฟ้าและติดตั้ง ธุรกิจด้านการเงินการธนาคาร อันดับ เก้า ธุรกิจประกันภัยประกันชีวิต ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม และอันดับ สิบ ธุรกิจรถยนต์ อี วี ธุรกิจการบิน ธุรกิจร้านเสริมสวย ธุรกิจตู้หยอดเหรียญ ธุรกิจด้านกีฬากลุ่มธุรกิจเหล่านี้ได้รับแรงหนุนจากการขยายตัวของเศรษฐกิจดิจิทัล การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ นโยบายภาครัฐด้านพลังงานสะอาด และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภค ที่เน้นความสะดวกปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ลืมไปว่ามันมาจากอีกคำหนึ่ง มูเตลู
ต้องมีสายมูด้วยนะคะ
ต้องมีและมูเตลูเนี่ยมันทำให้เกิดความมั่นใจคือ security ไง
ค่ะ
เพราะนี่คือกลุ่มของธุรกิจที่จะโดดเด่นนะครับ แต่รหัสที่สามขอสั้นๆ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าเราควรจะปรับตัวอย่างไร เช่นเราลงทุนในธุรกิจกลุ่มนี้ ธุรกิจกลุ่มนี้เนี่ยท่านก็จะประคองดูแลสภาพคล่องของท่านได้อย่างโดดเด่น ไม่น่ามีปัญหา
ทั้งหมดนี้คือการวิเคราะห์สรุปให้เห็นถึง สิบ ธุรกิจดาวรุ่งในปีนี้นะคะแต่ดาวร่วงต้องรู้ด้วยเราจะได้ไม่เข้าใกล้
ครับ ครับดาวร่วงเนี่ยจะเห็นอยู่ในสกู๊ปที่อาจารย์เฟิร์นได้สรุปอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากลุ่มของดาวร่วงที่ร่วงเนี่ย
ค่ะ
นะครับสำคัญสำคัญคือกลุ่มธุรกิจที่ไม่ได้ปรับตัว
ค่ะ
เพราะว่าเราทำสิบสิบธุรกิจเด่นเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วเขาปรับตัวไปหมดแล้ว เพราะการปรับตัวไม่ modern ก็คือเป็น traditional และไม่ปรับตัวเช่นร้านโชห่วย
ค่ะ
อาจจะอยู่ได้ในหมู่บ้านอยู่ได้ในพื้นที่ต่างๆแต่ท่านจะไม่โดดเด่น
อาจจะไม่ได้เติบโตมากนัก
ใช่ครับและอะไรที่เป็นแนวคิดไม่ได้ modern แนวคิดแนวเก่าเพราะเดี๋ยวนี้คนเวลาดูสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยดูผ่านโทรศัพท์ดูผ่านนะฮะ iPad เพราะฉะนั้นธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยจึงเป็นดาวร่วง
ค่ะ
นะครับหนังสือพิมพ์สื่อสิ่งพิมพ์ร้านขายหนังสือนะครับหรือว่าสินค้าประเภทใช้แรงงานเช่นเฟอร์นิเจอร์ของเล่นเด็กเสื้อผ้าที่ไม่มีดีไซน์ไม่ modern กลุ่มเหล่านี้ร่วงหมด
ถ้าเราไม่ปรับตัวก็มีโอกาสที่จะเป็นดาวร่วงได้จริงๆนะคะ
ครับผมมีเคล็ดลับง่ายๆก็คือการปรับตัวให้เป็นคน modern หรือว่า modern ง่ายๆเนี่ยทำได้ไงรู้ไหมครับ
ค่ะทำได้ยังไงเดี๋ยวอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะคะ
อยากบอกตอนนี้
เดี๋ยวอดอดใจรอสักครู่นะคะเดี๋ยวพักกันก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเฉลยนะคะว่าคืออะไรนะคะในช่วงของเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะหลังจากที่เปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจและถอดรหัสไปเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับ สิบ ธุรกิจดาวรุ่งและ สิบ ธุรกิจดาวร่วงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะตอนนี้ได้เวลาที่อาจารย์จะมาสรุปให้เราได้เห็นภาพชัดเจนอีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญที่สุดก็คือกลยุทธ์ของเรา
ครับ
จะทำอย่างไรให้เรารุ่งและก็ไม่ร่วงจริงๆค่ะอาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะกับช่วงของเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงการปรับตัวในยุคของสิบธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงภายใต้เศรษฐกิจในปีหกเก้าที่มีความผันผวนสูงและมีความไม่แน่นอนสูงครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับอาจารย์ปอกลยุทธ์ที่ตรงที่สุดนั้นคือกลยุทธ์ของภาคธุรกิจและภาคประชาชน
ค่ะ ต้องทำยังไงคะ
คือจุดแรกเนี่ยผมว่าเอาภาษาง่ายๆคือต้องเติมวิตามิน
อืม
วิตามิน M
วิตามิน เอ็ม นั่นคือ
modern
ความ modern อาจารย์จะย้ำเรื่องนี้ทันสมัยนะคะปรับตัวเข้ากับเทรนด์ได้
modern ครับ ใช่ครับ ครับ คือความเป็น modern เนี่ยเราอาจจะเป็นความทันสมัย แต่ว่าต้องอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราติดตามข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
เช่นรายการแก้เกมเศรษฐกิจ
อันนี้ modern ละ
อ่า modern ละนะครับ หรือว่าการปรับตัวให้ทันสมัย เช่น เราเดินเข้าไปคุยกับร้านค้าอื่นๆ เข้าไปสังเกต ซึ่งภาษาใน
ค่ะ
Design Thinking เนี่ยคือการ Empathize คือเข้าไปสังเกตดูว่า เฮ้ยเขานิยมอะไร ร้านนี้ทำไมคนถึงเข้าไปเยอะจัง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราจะเห็นถึงความทันสมัย การปรับอาจจะเป็นเรื่องของการขายของหีบห่อหรือร้านค้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวของธุรกิจคือว่าหนึ่งเราดูที่ว่าลูกค้าของเราเนี่ยเข้ามาถี่ไหม ลูกค้าของเรามีคนรุ่นใหม่บ้างไหม ลูกค้าของเราหรือจะมีคนอายุเยอะๆ หรือมีคนรุ่นใหม่ มีขาจรเข้ามาต้องสังเกต คือความเป็น modern เนี่ยบางทีก็บอกว่าไม่ต้อง modern มากหรอก แต่ให้มันอยู่ในเงื่อนไขที่ลูกค้ารู้สึก เอ้ยมันทันสมัย มันน่านั่ง
กลยุทธ์ต่อไปค่ะ
กลยุทธ์ต่อไปเนี่ย เมื่อกี้เราพูดถึงคำว่า miles เนี่ย มันคือคำว่าสภาพคล่อง
ค่ะ
ธุรกิจจะต้องมีสภาพคล่องในตัวฮะ
อืม
คำว่าสภาพคล่องเนี่ยหนึ่งท่านต้องประคองยอดขายท่านให้ได้ ท่านจะใช้กลยุทธ์ราคาเลยก็ตาม หรือตกแต่งร้านเลยต่างๆก็ตามเนี่ย แต่ท่านจะต้องรู้ว่ารายรับเป็นไง ตกไม่มากนะ
ค่ะ
หรือคงเส้นคงวาหรือเพิ่มขึ้น ถ้าตกไม่มากหรือตกลง ท่านต้องประคองลดต้นทุนให้ได้
ค่ะ
เพื่อจะทำให้เราอยู่รอดได้
อืม
นะครับ และแน่นอนว่าถ้าสมมติว่ายอดขายตก อันนี้ต้องปรับ modern
ค่ะ
แต่ถ้ายอดขายคงเส้นคงวาใช้ liquidity คือใช้สภาพคล่อง ตรงส่วนนี้ผมคิดว่าสองเงื่อนไขนี้พอละ
สองกลยุทธ์นี้พอแล้วเหรอฮะ
พอแล้วเบื้องต้น้
โอ
นะครับ แต่กลยุทธ์ที่สามที่บอกแล้วไง ก็มาปรึกษามหาลัยหอการค้าไทย มาเรียนตรีโทเอกซะ
เพราะฉะนั้นเปิดรั้วมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยให้เห็นภาพเลยค่ะว่าเกี่ยวเนื่องกับการแก้เกมเศรษฐกิจอย่างไรค่ะ
ครับ ก็แน่นอนนะครับว่าหนึ่งการสร้างแบรนด์ก็คณะนิเทศศาสตร์เราก็ทำนะหรือว่าทางด้านบริหารธุรกิจเนี่ยก็จะสามารถที่จะรู้ทางด้านการตลาดการดูแลการเงินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นสาขาวิชาอื่นก็จะเป็นการช่วยการบริหารงานทั่วไป แต่จุดสุดท้ายที่อยากจะบอกกลยุทธ์ที่เหมาะสำหรับภาคประชาชนคือ
ค่ะ
เราต้องมีทักษะสอดคล้องกับยุคสมัย
รอต้อนรับท่านผู้ชมอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะพฤหัสบดีหน้าห้าทุ่มครึ่งทางช่อง สาม เอช ดี สามสิบสาม กลับมาติดตามเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกกันได้ใหม่กับเราสองคนนะคะพร้อมทีมงานคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในแก้เกมเศรษฐกิจสวัสดีค่ะ
แก้เกมเศรษฐกิจ สวัสดีครับ